สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้พามาชมดอกทานตะวันเนาะ ดอกทานตะวัน มาสายโพด มันเขาเอิ้นว่าหยังล่ะ มันคว่ำหน้าลงหมดแล้ว <laughs> มาค่ำเนาะ มาค่ำ เห็นบ่ มันคว่ำหน้าลงหมดแล้ว หน้าเขาก็มัน <coughs> โอ้ แดด แดดตอนแลงเนาะ ทานตะวันมันต้องมาตอนเช้าเนาะ ตอนเช้าๆ พอสายแล้วมันก็จั่งซี้ละ มันก็สิง่วมลง มันงอน มันงอนนั่นเอง เห็นบ่ สุดลูกหูลูกตาเลย เห็นหัวล้านๆ บ่ <laughs> เห็นหัวล้านบ่ โอ้ย มันคันไหมเนี่ย มันงอนลงหมดละ ทานตะวัน ดอกทานตะวัน ต้องมาตอนเช้าเนาะ ตอนเช้าๆ มันจั่งสิบาน มันสิสู้แดดนะ เขาจั่งเอิ้นต้นทานตะวัน คลิปนี้ก็สั้นๆ แค่นี้ละพี่น้อง แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ